เย็นแล้วก็หิว โอ้โห วันนี้หลังจากที่เราทำเสร็จ ทดลองโดนหลอกล่อนะครับ ได้ของแถมอันนี้ซื้อเนื้อแล้วก็ได้แก้วด้วยนะ อันนี้เนี่ยเราจะทำเลียนแบบนี้ครับ เสือร้องไห้ทำเหมือนเนี่ยมีโรยเนี่ยโรยไหมโรยๆดูนะ แต่เนื้อที่เราซื้อไม่ใช่เนื้อเสือร้องไห้นะครับ เนื้อที่เราซื้ออันเนี้ยผมไม่เคยกินเนื้อนี้มาก่อน เนื้อเนี้ยนะครับเขาบอกว่าเนื้ออะไรพิคันย่าเขาบอกเนื้อนอกอะไรไม่รู้นะเนี่ย แต่นี่เราหมักสูตรพิเศษตามตำราเลยนะครับ นี่ตามตำราแล้วจิ้มแจ่วขมของเราไปหน่อย อื้อหือ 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 มันได้นี่แบบทอดโอเคนะ อื้อหือ ส่วนอีกอันนี้เป็นเนื้อสันแหลม ใช้สูตรเดียวกัน เนื้อสันแหลมใช้สูตรเดียวกันนะครับ มาจิ้มแจ่วขมเราก่อน คุยแจ่วขมเรา อื้อหือ อื้อหือเนื้อสันแหลมจะไม่ค่อยมีมัน อันนี้มันชัดเจน ผมชอบนี้ดีกว่า อื้อหือ ยาวไป ใครว่างรีบมายังเหลือ